สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Yasiaun Tarot ค่ะ วันนี้เราจะมาดูว่าวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีอะไรมาสื่อสารกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราได้บ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ สารจากวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสื่อออกมาว่า ใครก็ตามที่ตอนนี้ มุ่งมั่นตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี ที่อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ที่เคยติดตามเมื่อก่อนนี้เราจะมีความทุกข์ยากลำบาก เงินทองขัดสน งานการไม่มีทำ หางานยากลำบาก ตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรท่าน ได้รับผลบุญผลกุศล ที่เพื่อนๆพี่ๆได้ทำบุญอุทิศไปให้แล้วนะคะ และภายในครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ชั้นฟ้าท่านได้รับทุกคนนะคะ ท่าน ท่านมาบอกว่าตอนนี้ บุญกุศลที่ลูกๆหลานๆของท่านทำให้นั้น ท่านได้รับมากมายเลยค่ะ และจะส่งผลให้ชีวิตของเรา ต่อไปเนี้ยใครที่ไม่มีงานตกงาน ใครที่ไม่มีเงิน ก็จะเริ่มมีงาน ใครที่มีตำแหน่ง ก็จะน้อยก็จะเลื่อนขั้น ใครที่เก็บเงินไม่อยู่ต่อไปนี้ก็จะเริ่มมีเงินเก็บ และคนในครอบครัว ก็จะพากันสร้างงานสร้างเงินได้ค่ะ และใครอยากจะมีที่ดินก็เดี๋ยวจะมีทางออก ใครที่หมายตามไว้ว่าเราจะซื้อที่ดินที่ไหน เดี๋ยวจะได้ค่ะ แล้วก็งานเงินทุกอย่าง ในอดีตที่ผ่านมาจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอย่างที่เรากลับไปเหลียวมองข้างหลังเราจะไม่คิดถึงเลยว่า วันนี้มันจะเป็นวันของเราค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้สร้างบุญสร้างกุศล อุทิศส่วนบุญทำบุญทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ส่งผลแล้วค่ะ พ่อแม่ญาติพี่น้องของเราในแดนทิพย์ท่านได้รับบุญกุศลนั้นมากมาย ท่านอยากจะสื่อสารว่าผู้ท่านมีความสุขมาก ที่เห็นลูกๆหลานๆของท่าน พากันสร้างบุญสร้างกุศล จากที่เมื่อก่อน อาจจะนานๆครั้งหรือแทบไม่ได้ทำเลย แต่ตอนนี้พวกท่านได้รับสม่ำเสมอ และทุกๆอย่างเหล่านั้นจะคืนกลับมากับกับสู่ชีวิตของเราในครอบครัว ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็จะอยู่ดีกินดีมีความสุขกันมากขึ้น รักใคร่ปรองดองกัน และส่วนใคร ที่อยากจะมี จะมีคู่บุญ คู่บารมี จะมีคนที่เป็น คนที่จริงใจ รักจริง หวังแต่งเข้ามาในชีวิต ของพวกเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ขอให้ มั่นใจว่าผลบุญผลกุศลที่เราได้สะสมกันมาเนิ่นนาน ตอนนี้ส่งผลนะคะ และหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้าย ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าใครตอนนี้ยังไม่เห็นผล เดี๋ยวหลังดาวพฤหัสบดีย้ายจะเห็นผลชัดเจนมากขึ้น งานการเติบโตมากขึ้น ครอบครัวดีงามขึ้น เงินทองมีเก็บมากขึ้น ก็ขอ ขอให้เพื่อนๆจงมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราอุทิศผลบุญผลกุศลไปทั้งหมดเนี้ย พวกท่านได้รับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยพวกท่านน่ะไม่ค่อยได้รับ เจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกัน ตอนนี้ พวกเขาได้แต่งตัวสวยงามอยู่กินดีหมดแล้วค่ะ ก็ขอ เมสเสจนี้ก็อาจจะสื่อสารว่าก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีกำลังใจในการสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปนะคะ พลังงานไพ่วันนี้เป็นพลังงานไพ่ที่ดีงามจริงๆค่ะ ไม่รู้ว่าพลังงานวันนี้เป็นพลังงานของใครที่มาดูบ้าง แต่บอกได้เลยว่าเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานที่มีบุญ พลังงานบุญเต็มเปี่ยมมากค่ะ แล้วก็ อยากรู้จักนะคะสำหรับคนที่สร้างบุญสร้างกุศลขนาดนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ไพ่วันนี้บ่งบอกเลยว่าสิ่งที่เราขาดแคลนในอดีตจะไม่เป็นอีกแล้วค่ะ ต่อไปนี้เราจะมีแต่ความร่ำรวย รุ่งเรือง เจอความรักก็เป็นความรักที่ดี เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายท่านอโหสิกรรมให้หมดแล้วค่ะ ท่านกำลังพากันไปเกิด ทยอยไปเกิดใหม่ ลูกหลานของเราเนี่ยก็จะพากันอยู่ดีกินดีกันมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ ก็มีแต่ความตื้นตันยินดีไปด้วยค่ะ และก็ ก็คงต้องจบคลิปนี้ในวันดีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ